สวัสดีครับทุกคนครับป้ากันแล้วครับครัวเมืองรถม้าครับผมนี่วัตถุดิบผมครับวันนี้ครับ อ่องอองัวครับแหม เดี๋ยวผมจะแนบอ่องอองัวครับ อ่องออก็คือสมองนะครับทุกคน
เนี่ยสมองโอ้ภาษากลาง
นี่ครับงัวครับปฏิหมูครับ แหนบอ่องอองัวครับ แอบ ภาษากลางเนี่ยครับแอบสมองวัว แอบสมองวัวภาษากลางนะครับภาษาเหนือเขาก็ แหนบอ่องอองัว นี่ครับเครื่องปรุงตามนี้เลยครับผม พริกขมิ้นจะไข่ หากผักชีครับชาเขียวหน่อข่าหอมแดงพริกหนุ่มครับ เดี๋ยวมาดูการทำกันเลยครับทุกคน นี่ครับเครื่องสมุนไพรของเขาครับ เดี๋ยวให้ทำการตำนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับนี่ นี่ครับตำเครื่องเขาเลยครับ ขมิ้นจะไข่พริก นี่ครับตำเครื่องได้ตีก็ใส่พริกหนุ่มลงไปครับ พริกแห้งตำไปละใส่ไปแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใบสมุนไพรครับ ตำเข้าไปครับ เครื่องเทศจัดจ้าน นี่ครับเครื่องแกงเขาก็ได้แล้วครับหนัวขนาด เดี๋ยวเอาไปคลุกนะครับคลุกกับอ่องๆเขาครับ นี่ครับสมองเขาครับทำการคลุกครับ ประมาณนี้เลยครับน้องเจมส์ ดูครับสมองวัวครับ นี่ครับซอยไปครับ อ่องๆเขาครับ อ่องๆงัวครับสมองงัว นี่ครับอ่องๆเขาที่ซอยแล้วก็ทำการคลุกกับ พริกแกงเขาครับ เดี๋ยวพริกแกงครับพริกแหนบ เครื่องที่เขาจะแนบเนาะ เครื่องนักๆครับ ไม่ต้องกลัวเหมาะ อันนี้รุ่นนี้บ่ใส่ไข่นะครับ บางคนเขาก็ใส่ไข่ครับแต่ผมนี่ใส่ไข่ครับ เน้นเครื่องสมุนไพรเป็นหลักเอ้ย
สมุนไพรไว้ใจผม
นี่ครับซอสหอยครับใส่ไป ผงปรุงรสครับใส่ไป น้ำปลาครับใส่ไป เกลือครับ เอาละครับ คำนี้ก็คลุกครับ เดี๋ยวต้องคลุกแล้วนี่ต้องผู้เชี่ยวชาญในการห่อนะครับ ห่อตองครับ เมนูนี่ครับ เหมาะ ลำแต๊หนาทุกคน ปากมันดูต่างครับทุกคน เล่นมือแล้วครับ <laughs> ใส่ถุงมือเรียบร้อยนะครับนี่ แซวๆ ดูครับ ดูครับ น่ากินขนาดครับ เดี๋ยวมาห่อกันครับทุกคน นี่ครับ แหกนะครับ แหกตองครับ นี่ตองนี่เอาตากแดดเรียบร้อยนะครับ แหกแล้วก็เจ็ดครับ เอาไปเจ็ด นี่ครับ นี่ครับ เจ็ดทำความสะอาดนะครับ ตามนี้ก็ห่อกันเลยครับ นี่ครับ ไปครับ อัญเชิญลงเตาไฟครับ ไฟอ่อนๆ นะครับ นี่ ย่างไปนี่ครับ นี่ครับ ทุกคน ปิ้นมันครับ ปิ้นมัน มือดีกว่ากันเนาะ คือฮ้อน ดูครับ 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 นี่ครับ ปิ้งมันวันนี้ครับ แหนบอ่องออวัวครับผม นี่ครับทุกคนย่างไปเรื่อยๆครับนี่ใกล้จะได้แล้วครับนี่ตองเริ่มไหม้ละนี่ ดูครับดูครับ ตองเริ่มดำนี่แสดงว่าใกล้ได้แล้วนะครับ นี่ครับไปเดี๋ยวเราไปเตะกันเลยครับกินกันเลยครับทุกคน แหนบอ่องอวัวครับ แถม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  ควันจุ่งๆเลยครับ นี่แหละ นี่ครับ แหนบอ่องเอาครับ ผิดสองครับ ห่อนเอามาห่อนเอา
หอมเย็น
<laughs> มาห่อนครับไอออกยุย ฮอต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 ไอออกเลยครับ มาครับแหนบอ่องวัวครับทุกคน ทีมงานของเขาครับ นี่ครับทุกคนกินข้าวครับ กับข้าวหุงนะครับนี่ แหนบอ่องวัวครับ มาครับ
มันอยากครับแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว
ถามมัน เห็นไหมครับน้อง
เดี๋ยวกินแล้ว
ลำแต่นะ
ใจเยอะ
นี่
อาใช้กล้องเพชร ว่ามันกินเฮ็ดใส่พริกให้
งอมได้ครับ
ลองดู
มาครับกินข้าวนะครับเผ็ดเหรอ
หมกหม้อครับ
เหมาะครับ
ล้ำแต่นะ
แล้วลงสองแถวล้ำแต่ไหน
มาครับทุกคน นี่ครับ เอ้ อ๋อล้วนๆ ล้ำแต่นะโอ้เข้าพริกเข้าเกลือกันนะเหมาะ กินข้าวครับทุกคน ครับทุกคน นะครับกับข้าวนึ่งข้าวนึ่งว่าข้าวหุงก็อูไปเลยละอ่ะ
เหมา ไหลครับ
น้ำเปล่าหน่อยหรอ ข้าวล้ำ นี่ข้าวนึ่งนะครับเนี่ย เต็มปาก
ล้ำแต่นะ ลืมเจ็บ มันลงมาหาลิ้นมันก็ ได้อรรถรสแล้ว กินมามั้ง
นี่ครับ ไอ้มาแนบครับ
ทำอย่างงาม
เหมาะ ล้ำแต่นะทุกคน วันออกครับ ใส่น้ำปลาหน่อยเนาะเพื่อความหอม ครับผมนี่ก็เมนูแล้วครับทุกคนครับฝากทุกคนติดตามนะครับเพจครัวเมืองรถม้าครับผมวันนี้แหนบอ่องออวัวครับแหนเราป้านมาคลิปต่อไปครับสวัสดีครับขอบคุณครับ